สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Phakdi Manee family นะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ มีแดดประมาณ ยี่สิบสาม องศา แต่ว่ามีแดดก็ถือว่าถ้ามีแดดก็จะร้อนหน่อย ก็เลยจะว่าจะพาน้องไปเล่นน้ำข้างนอกค่ะ แต่มีเล่นน้ำก็ไปด้วย ไปนั่งเล่นข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
ไปไหนครับ
Sun,
ไปทะเลเหรอ โอเค
Sun,
อยากไปเล่นทราย
Papa and uh, baby and Dede.
อย่า พร้อมยัง
Two.
ยังพร้อมแล้ว <laughs> Are you ready ที่รัก
Let's go. Hey, Boef. Are you ready?
Let's go.
Let's go.
Let's go.
High five.
เอาว่าไปเอาของ ครับ
High five. Boef.
Yeah.
High ten. High ten.
<laughs>
Leuk ten. Papa. Ah.
This Mama.
Yeah เอามาไปเอาของครับ ไปหาที่นั่งกันครับ นะ น้องเห็นถ้ามีทรายกับน้ำนะก็เรียกว่าเป็นทะเลหมดนะคะ แต่อันนี้มันเป็นบึง บึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราได้ที่นั่งนะคะ มาเลือกนั่งตรงใกล้กับทรายแล้วก็น้ำค่ะ น้องลงไปแล้ว น้องเล่นน้ำไปแล้ว แล้วหนูก็ลงมาข้างล่างแล้วค่ะ ลงจากรถเข็นแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ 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 ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง ซัมเมอร์ที่นี่นะคะ คนก็จะไปเที่ยวที่อื่นดีค่ะ ที่นี่ก็ไม่พลุกพล่าน เงียบสงบ คนไม่เยอะค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อาหนูชอบไหมคะ อาหนูชอบไหมคะจะเล่นข้างนอก ชอบไหมคะ อาชอบไหมคะจริงอาชอบไหมคะ อาชอบไหมคะนอนเล่นข้างนอกมองท้องฟ้า ค่ะ อืม มาดูไม่เมียวอากาศดีค่ะ มองไม่ถึง นู่นพี่เจเด้นอยู่กับคุณพ่อก็คุณย่าเล่นทรายอยู่ตรงนู้นนะคะ เราก็จะนอนเล่นกันอยู่ตรงนี้นะลูกนะ แม่จะนอนเฝ้าหนูอยู่ตรงนี้แม่จะนอนอาบแดดอยู่ตรงนี้นะคะ อื้อหือ มีแล้วนะจ๊ะ มีแล้วนะจ๊ะ น้องไม่โดนแดดนะคะ น้องอยู่ในร่ม แต่แม่ก็นอนนอนแดด ไม่ไม่นอนอาบแดด อันนี้นะคะเวลาออกมาข้างนอกเราต้องมีเสบียงค่ะ อันนี้ขนเสบียงของคุณพ่อนะคะ นั่นก็คือไวน์แล้วก็แก้ว ขาดไม่ได้เลยค่ะ แอลกอฮอล์ในช่วงเสาร์อาทิตย์ ขนมกรุบกรอบนะคะ วาฟเฟิลช็อกโกแลต น้ำเปล่า น้ำเปล่า ขนมน้อง น้ำน้องนะคะ อ่า แพมเพิร์สน้องค่ะ แล้วก็ อันนี้สำหรับคนที่มีเด็กเล็กนะคะ เอาไว้ใส่กล่องดื่มแบบนี้ เวลาน้องจะได้ไม่บีบนะคะ แบบนี้ค่ะ น้องน้องจะได้ไม่บีบเวลาดื่ม เอาละดื่มน้ำจะได้ไม่กระเด็นนะคะ นี่ค่ะทิชชู่ค่ะไม่ได้เวลาไปเข้าห้องน้ำนะคะ มีทิชชู่แห้งแล้วก็ ทิชชู่เปียกค่ะ เสบียงของเรามีแค่นี้เพราะว่าเรามาไม่นาน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs>
Alsjeblieft.
ดูไปป่ะดิ <laughs>
Neusjippie.
กัดจมูกป่าเลยลูก
Neusjippie.
อับ
Zeg maar.
กัดเลยอับ
Weer een neusjippie.
ป้าป้าแกล้ง ป้าป้าน้ำราดน้องค่ะป้าป้าแกล้งน้อง <laughs> น้ำเย็น <laughs> อ๋อ <laughs> โดนป้าป้าแกล้งอ่ะลูก <laughs> เข็นไปสักพัก ตอนนี้น้องนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเข็นไป จุดตรงที่ เต็นท์ของเรา ตรงที่นั่งของเรา อยู่ตรงนู้น ตรงร่มใหญ่ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นนะคะ แต่ว่าเป็นสนามเด็กกับคนโตหน่อย จะได้น่าจะเล่นไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Ja. Ja.
ยาดูดิ
Ja,
มีสนามเด็กเล่นตรงนี้อ่ะ ไปดูก่อนเนาะ พักจาก ขึ้นบกมาพักให้อุ่นๆก่อนแล้วค่อยไปเล่นน้ำใหม่ อ่า ขึ้นเนินไปเลย ต้องจูงมือแม่ด้วย ต้องใส่รองเท้านะคะ ว่าเป็นเปลือกหอย ปึ๊บปึ๊บ เออ อะ เล่นอะไรไปเลย เล่นทราย ไปทางไหน ไปเลยครับ แม่จะให้ดูรอบๆนะคะ นี่ สวน ก็คือเป็นสนามเด็กเล่น อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ <laughs> เข้าไปเลยลูก ลอดท่อแล้ว <laughs> เฮ้ย ฮัลโหล เอามาอีก มาอีก <laughs> พอดีหัวเลย ฮัลโหล
Mama,
ครับ
Mama, this,
ไปไหน
this is
อ๋อ
this Mama.
อันนั้นของแม่เหรอ
Yeah,
ท่อตรงนั้นของแม่ ท่อตรงนี้ของเจเดน
yeah.
นะ เอาไปสิปะ ไปตรงไหน ไปอันนู้น
Mama,
นะ
I did it.
โอเค ไป เจเดนไปอันนู้น
And Mama.
อ๋อ เจเดนไปอันนี้ โอเค เจเดนเขาบอกว่าเขาจะเล่นอันนู้น อันนี้ ให้แม่ไปเล่นอันนู้น โอเคค่ะ ไปค่ะ
ลูกขอมานะคะ ต้องจัดไปค่ะ ลูกขอมา ถึงแล้วดูซิว่าน้องเขาจะทำอะไร
แม่อยู่ในอุโมงค์แล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ย โอ้ย เออเออ มาสิ หนูก็มาสิ
Mama,
ครับ
I go, Mama.
อะไรนะ อาจจะเล่นจะเข้ามาด้วย มาสิ เจเดนจะเข้าอันนู้น โอเค งั้นแม่ แม่อยู่นี่ใช่ไหม โอเค หนูสนุกไหม อะไรนะแม่ไม่ได้ยินเลย สนุกไหมครับ
Ja, doch.
ยาสนุกเหรอเอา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 มาข้างใน <laughs> เอามาข้างในล้มเลย
Mama.
ครับลูก กล้วยอะไร เกี่ยวอะไรกับกล้วย เอาออกไปนู่นแล้ว ค่ะมิวเชื่อว่ามิวคิดว่าเด็กวัยนี้นะคะ เหมาะที่จะออกมาข้างนอกถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้เป็นมีโคโรนาอะไรก็ตาม แต่ว่าที่นี่เขาก็เริ่มแบบว่าเขาเรียกว่าผ่อนคลาย ผ่อนคลายลงมากแล้ว สถานที่เที่ยวต่างๆ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องใส่แบบปิดนะ ใส่หน้ากากนะคะ เดี๋ยวออกมาหน่อยเพราะว่า อุโมงค์เสียงอาจจะสะท้อน ค่ะ เดี๋ยวมองว่า ครับลูก อะไรให้แม่อยู่ข้างในเหรอ โอเค อ่ะ โอเค โอเคครับ ให้แม่อยู่ในนี้ โอเคครับ
Mama, you find out you you.
อย่าเอาให้แม่อยู่ข้างในอีก แม่อยู่ปากท่อไม่ได้ อ่ะ โอเคไหมครับ ยะ โอเคไหม
Yeah.
<laughs> อ่าถึงไหนแล้ว เอ่อ ค่ะ คือช่วงวัยของเจเด้นนะคะ เจเด้นอยู่ประมาณสองขวบนะคะ ก็คือสองขวบครึ่ง ก็คือหมิวมองว่าถ้าอากาศดีเราสามารถออกไปทำกิจกรรมภายนอกได้ก็อยากจะพาน้องไปทำนะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้ก็ต้องเหมาะที่จะการเรียนรู้ข้างนอกนะคะ ผจญภัยสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กของร่างกายนะคะ แล้วก็ได้แบบว่าเรียนรู้ที่จะเล่นกับเด็กๆคนอื่นด้วยนะคะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มีเด็กรุ่นเดียววัยเดียวกับเจเดนที่ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าก็เข้าใจประเทศไทยช่วงนี้ก็สถานการณ์มันก็แย่นิดนึงนะคะ อะไรไปกล้วยอะไรลูก อุ้ย โอ้ยหนูสนุกไหมครับ เอาไปแล้ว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  เจออันนี้ค่ะทุกคน ลูกหม่อน ใช่ไหม คนไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไร ภาษาอังกฤษแบล็คเบอร์รี่ไหม เอาชิมสิ <laughs> ยะ โอเคเหรอ อร่อยเหรอ ให้ชิมบ้าง ถ้าเลือกก็ต้องเลือกที่สูงๆนะคะ เพราะข้างล่างมันเหมือนหมา กลัวหมาจะฉี่ อืม อร่อย นะ
Yes.
อืม เอาเก็บไปให้โอม่ากับป้าป่าไหม ยะ คนละอันนะ ปะ ปะปะโอมา
Nee.
เจะเดินถือไปนะ
Ah, een braampje.
N for Oma N for Papa
Oh, lekker, dankjewel. Mm.
Ja. Wasser. En een wasser.
ไปเก็บได้มาอีกเต็มเลย อร่อยไหม อืมอืมอืมกินแล้วถ้าเปรี้ยวเป็นยังไงนะ เปรี้ยวอ่ะ กินแล้วเป็นไงนะ
En ook
เอาอร่อยด้วยเหรอ
bij doen.
Die kan je bij de yoghurt doen, nou ja. Maar jij hebt ze dan al op.
Ja.
Ja.
<laughs>
En eh,
โอ้โหจะหมดแล้ว
je zus, en je zus die gooit je moeder. En die denkt van, ja,
ย่าห้องเหรอ
daar is mijn melk, eh, mijn melk.
ตื่นแล้ว หิวแล้ว
De melkfabriek.
<laughs> ตื่นปุ๊บหิวเลย
Te stoppen.
<laughs> ไม่ได้เหรอ
Mag dat niet?
<laughs>
Is Milana te stoppen?
เบาๆลูกเบาๆ น้องดิ้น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 เอง <laughs> มันขยับน้องขึ้นไปฮะ โอเคยัง โอเค โอเคยังตอนเนี้ย <laughs>
Hallo?
ค่ะ หมิวต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ และติดตาม ยังไงก็ขอกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ Gratis blackberry Hoe heet dat? Hoe noem je Nederland นะ
Ramen.
Bramen Bramen ของฟรีเก็บได้แต่ระวังหนามนะคะ เจ็บค่ะ คันด้วย